ครับ พบกันอีกครั้งแล้วใน อี พี ที่ ยี่สิบสี่ สำหรับรายการพระลึกลับ พระหาที่มายาก พระแปลก พระที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย จุดประสงค์ก็เพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาชมช่องนี้ได้รับความรู้ความเป็นมาของพระรุ่นดังกล่าว เมื่อท่านพบเจอ จะได้ไม่ปล่อยหลุดมือไปในราคาที่ถูกหรือโดนกินตับ ปล่อยเช่าในราคาที่ถูกกว่าความเป็นจริงเนื่องจากพระเครื่องเหล่านี้ไม่มีข้อความหรือภาษาที่บ่งบอกถึงที่มาของพระรุ่นดังกล่าว เพราะบางองค์เป็นพระเก่าหายาก และมีราคาเช่าหาที่ค่อนข้างสูง ถ้านำไปให้คนอื่นบูชาต่อก็สามารถทำเงินได้อย่างงามเลยทีเดียว และนี่ก็คือสิบอันดับพระลึกลับ พระแปลก พระเซียนชอบกินตับ พระหายากในชุดที่ ยี่สิบสี่ อันดับที่สิบ พระพิมพ์สมเด็จหล่อโบราณหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี พระสมเด็จรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ พระพิมพ์สมเด็จเนื้อทองผสมหล่อโบราณนี้หลวงพ่อแพรท่านมีดำริจัดสร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ในขณะที่ท่านยังดำรงสมณศักดิ์เป็นพระครูศรีพรหมโสภิต และเพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระศาสนาตลอดจนแจกจ่ายให้กับบรรดาศิษยานุศิษย์ได้นำไปอาราธนาบูชาคุ้มครองป้องกันตัว โดยท่านได้จำลองแบบมาจากพระพิมพ์สมเด็จของสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีที่หลวงพ่อแพรท่านให้ความเคารพนับถือเลื่อมใสเป็นอย่างยิ่ง มาเป็นแบบเป็นแม่พิมพ์ในการจัดสร้างครั้งนี้ สำหรับพระพิมพ์สมเด็จเนื้อทองผสมหล่อโบราณของหลวงพ่อแพรนี้จัดสร้าง ประกอบไปด้วยแม่พิมพ์สองตัวด้วยกันก็คือหนึ่งพิมพ์ตื้น และสองพิมพ์ลึก ในส่วนพิธีการเททองหล่อพระชุดดังกล่าวนี้ได้จัดให้มีพิธีขึ้นเมื่อวันที่ ขึ้นหกค่ำเดือนหกซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดพฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ โดยมีเจ้าคุณศรีสนยติธโรแห่งวัดสุทัศน์เป็นประธานในพิธีเททองหล่อและมีท่านร้อยตรีสวัสดิ์ สารีคุปพราหมณ์ผู้ทำพิธีสร้างพระกิ่งวัดสุทัศน์เกือบทุกรุ่นมาเป็นเจ้าพิธีในการหล่อสร้างพระครั้งนี้อีกด้วย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้ เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เก้า เหรียญหล่อพิมพ์แม่นางกวักหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขา จังหวัดสุพรรณบุรี เหรียญหล่อพิมพ์แม่นางกวัก หลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขาจังหวัดสุพรรณบุรี กรรมวิธีการสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่ออิ่มนั้น ส่วนใหญ่ก็สร้างกันเองทำกันเองภายในวัด ส่วนเฉพาะเหรียญปั๊มก็ต้อง สั่งทำที่โรงงาน นอกนั้นก็จะตั้งใจสร้างทำกันเองเป็นพุทธบูชา การจัดสร้างของหลวงปู่อิ่มจะมีลักษณะเฉพาะคือเวลาจัดสร้างอะไรจะประกาศข่าวออกไปให้ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงทราบใครอยากจะร่วมบุญอะไรอย่างไรก็นำมาร่วมสร้างได้เช่น สร้อยกำไลขันเงินเป็นต้น แล้วแต่ศรัทธาของเจ้าภาพเมื่อถึงเวลาก็จะนำโลหะต่างๆเหล่านั้นมาหลอมรวมกันให้เป็นเนื้อเดียวกัน โดยว่ากันว่าหลวงปู่อิ่มจะใช้กสิณไฟ ซึ่งจะส่งพลังออกไปยังตัวท่านไปยังเต้าหลอม ดังนั้นโลหะแม้ว่าจะต่างชนิดกันก็สามารถหล่อหลอม ตัวเข้าหากันได้ดังนั้นหลวงปู่อิ่มจึงเป็นที่ ต้องการกันมากโดยเฉพาะนักเล่น เครื่องรางรุ่นเก่าๆเพราะเล่นหาง่ายกว่าและราคาเช่าหาก็ไม่แพงมาก และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ พอพระรุ่นนี้ ก็เล่นหากันที่หลักพันขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่แปด เหรียญหล่อพระพุทธหลวงปู่เผือกวัดโมลีจังหวัดนนทบุรี เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศ สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด หลวงปู่เผือกท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของเมืองนนทบุรีในอดีต ท่านดำรงสมณศักดิ์ที่พระราชปรีชามุนี หลวงปู่เผือกท่านมีศักดิ์เป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร พอท่านบวชได้พรรษาที่สองท่านก็ได้เดินทางไปอยู่กับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานที่วัดวังตะโกจังหวัดพิจิตรเพื่อศึกษาพุทธาคมและด้านวิปัสสนาอยู่หลายพรรษาจึงทำให้หลวงพ่อเผือกได้รับการถ่ายทอดวิชาจากหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมากที่สุด และมีความใกล้ชิดกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานมากที่สุดเพราะท่านเป็นหลานแท้ๆของหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จากนั้นท่านได้เดินธุดงค์ลงมาทางใต้และเข้ามาปกครองวัดโมลีจังหวัดนนทบุรี โดยเหรียญหล่อพระพุทธของหลวงปู่เผือกวัดโมลีจังหวัดนนทบุรีสร้างในราวปีพศ สองพัน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ถือว่าเป็นเหรียญหล่อในตำนานอีกหนึ่งเหรียญเพราะหายากมาก มีการจัดสร้างออกมาสองพิมพ์ก็คือพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก สร้างด้วยเนื้อทองผสมวรรณะเหลืองอมเขียว ด้านหลังเป็นยัน หล่อพิมพ์ประกบสองข้าง ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่ได้มีการจดบันทึกไว้ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้ เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่เจ็ด เหรียญหล่อพระพุทธชินราชเสาห้าวัดสุทัศน์กรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เหรียญหล่อพระพุทธชินราชพิมพ์ห้าเหลี่ยมเสาห้าซึ่งหลวงตาเลี่ยมได้ขออนุญาตท่านเจ้าคุณศรีสนแห่งวัดสุทัศน์เทหล่อเป็นกรณีพิเศษในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลังจากพิธีเสาห้าผ่านพ้นไปฉะนั้นเป็นแม่พิมพ์เดียวกันแต่สร้างหลังประมาณเดือนกว่าไหนว่าท่านเจ้าคุณสร้างไว้น้อย ไม่เพียงพอต่อความต้องการของศิษยานุศิษย์หลวงตาเลี่ยมเป็นผู้หนึ่งที่ไม่ได้รับท่านจึงขอนำทองชนวนเก่าๆที่สะสมและขอให้ท่านเจ้าคุณศรีประกอบพิธีเททองให้เมื่อเสร็จแล้วได้ตอกโคดลอลิงไว้ด้านหลัง พระชุดนี้เทหล่อ ยังมีพระพิมพ์พระพุทธชินราชพิมพ์อกเราหน้ากลิ่งใน และพระนางสามเหลี่ยมด้วย ล้วนใช้แม่พิมพ์เดียวกับกับพระพิธีเสาห้าทั้งสิ้น ซึ่งพิธีเสาห้าวัดสุทัศน์ซึ่งประกอบพิธีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นั่นเอง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่หก เหรียญหล่อพระปิดตาวัดน้อยนพคุณเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม วัดน้อยนพคุณเขตดุสิตกรุงเทพมหานครในขณะนั้น มีหลวงพ่อแดงเป็นเจ้าอาวาสมีสมณศักดิ์เป็นพระครูนันทชิโนวาท หลังจากนั้นหลวงพ่อได้ลาออกจากเป็นเจ้าอาวาส แต่เนื่องด้วยพระอุโบสถและศาลาการประเรียนของวัดน้อยนพคุณในสมัยนั้น มีสภาพเก่าชำรุดทรุดโทรมมากไม่สามารถที่จะบูรณะได้ หลวงพ่อแดงและหลวงพ่อมิตรซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ใหม่จึงเห็นควรว่าจะต้องมีการสร้างพระอุโบสถและศาลาการประเรียนหลังใหม่ขึ้นแทนแต่ยังขาดทุนทรัพย์อยู่เพื่อเป็นการตอบแทน แต่ผู้มีจิตศรัทธาที่จะมาบริจาคทุนทรัพย์ให้ จึงได้ตกลงกันสร้างเหรียญหล่อขึ้นในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ด้านหน้าเป็นพระพิมพ์พระปิดตาส่วนด้านหลังเป็นยันและอักษรที่ระลึกการกุศลพศสองสี่เจ็ดสาม และยังมีที่เป็นพระ แบบพิมพ์ปิดตาสองหน้าอีกด้วย โดยมีพระครู นันทชิโนวาท อดีตเจ้าวาดเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการจัดสร้างเพราะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านไสยเวทและพุทธาคมเป็นอย่างยิ่ง เหรียญหล่อพระปิดตารุ่นนี้สมัยก่อนมักเรียกกันว่า เหรียญหล่อพระปิดตาพระอธิการมิตรวัดน้อยนพคุณทางนี้เขาเพราะที่ ตอนสร้างในสมัยนั้น พระอธิการมิตรเป็นเจ้าวาดวัดน้อยนพคุณนั่นเอง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่ห้า เหรียญหล่อข้างโพนั่งบัวรุ่นแรกหลวงพ่อเกิดวัดสัมพันธวงศ์ จังหวัดสมุทรสาคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญหล่อหลวงพ่อเกิดนี้สมัยนั้นนอกจากสร้างพระแจกแล้ว พระอีกจำนวนหนึ่งก็ได้มีการบรรจุไว้ในเจดีย์ของทางวัด สมัยก่อนคนเข้าใจผิดว่าเป็นพระของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน เพราะท่านได้นำไปแจก ให้ลูกศิษย์ของท่าน จนภายหลังจึงทราบว่าเป็นพระของหลวงพ่อเกิด ที่สร้างขึ้นในปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง เพื่อสมนาคุณให้แก่ผู้ที่บริจาคทรัพย์เพื่อสร้างเสนาศาสนาต่างๆภายในวัด โดยได้จัดพิธีปลุกเสกอย่างยิ่งใหญ่ มีคณาจารย์ยุคเก่าในสมัยนั้นหลายๆรูปเข้าร่วมในพิธี อาทิเช่น หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาเป็นองค์ประธาน และเข้าร่วมพิธีปลุกเสก กับหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ท่านอาจารย์ภาวัดละคัง หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวเป็นต้น ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณพิมพ์สี่เหลี่ยมสร้างด้วยเนื้อโลหะ ผสมแก่ทองเหลือง แบ่งออกเป็นสองพิมพ์คือพิมพ์ไหลกว้างและพิมพ์ไหลแคบ ส่วนจำนวนการสร้างไม่มีการได้จดบันทึกไว้ และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สี่ เหรียญหล่อหลวงปู่ทัตวัดสิงห์บางขุนเทียนกรุงเทพมหานคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ หลวงปู่ทัตวัดสิงห์คือพระเกจิอาจารย์ยุคเก่ามากของฝั่งธนบุรี ท่านเป็นพระยุคเก่ายุคเดียวกันกับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วและหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ท่านยังมีความสนิทสนมกับสมเด็จพุทธาจารย์นวมวัดอนง ท่านเป็นพระที่สมถะเรียบง่ายแต่เรื่องวิชาอาคมนั้นไม่เป็นสองรองใครในยุคเดียวกันเลยทีเดียว และท่านยังเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของ หลวงพ่อไปวัดกำแพงบางขุนเทียน ซึ่งในด้านวัตถุมงคลของท่านท่านได้สร้างไว้ไม่กี่รุ่นเท่านั้น อาทิพระเมฆพัดพิมพ์สี่เหลี่ยม พระกลีบบัวพระเนื้อผง เหรียญหล่อหลวงพ่อทัตวัดสิงห์กรุงเทพมหานครเนื้อเมฆพัด ลักษณะโดยรวมเป็นเหรียญหล่อเนื้อเมฆพัดทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยม ด้านหน้าเป็นรูปพระพุทธประทับนั่งขัดสมาธิบนฐานสามชั้น ส่วนด้านหลังมีกรอบซุ้มเรือนแก้วเส้นขนานกันกรอบซุ้มหยักเข้ารูป ด้านหลังเป็นยัน และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่น ที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลยและมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สาม เหรียญหล่อพิมพ์พระชินราชหลวงพ่อแก้ววัดนางสาวจังหวัดสมุทรสาคร เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อแก้วเจ้าอาวาสวัดนางสาวท่านเป็นเกจิรุ่นเก่าที่มีวิชาอาคมแก่กล้ามากองค์หนึ่งเสียดายที่ไม่มีการจดบันทึกประวัติของท่านไว้อย่างชัดเจน มีแต่คำบอกเล่าต่อๆกันมาเท่านั้น ท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยมากจะเห็นได้ว่าตลอดชีวิตของท่านท่านสร้างพระเครื่องน้อยมาก เมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงพ่อแก้วท่านได้จัดทำพิธีเททองหล่อพระประธานให้แก่หลวงพ่อดำเพื่อประดิษฐานในพระอุโบสถใหม่ที่กำลังก่อสร้างขึ้น พร้อมกับหล่อพระเครื่องอีกสามพิมพ์ คือพิมพ์พระพุทธชินราช พิมพ์หลวงพ่อโต และพิมพ์พระปิดตามหาอุด สร้างด้วยเนื้อโลหะผสม โดยนำชนวนโลหะที่เหลือจากการหล่อพระประธาน มาเททองหล่อแบบโบราณ เนื่องจากหลวงพ่อแก้วมีความเคารพนับถือหลวงปู่บุญมาก อีกทั้งชาติภูมิเดิมของหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ท่านเป็นชาวตำบลท่าไม้ หรืออำเภอกระทุ่มแบนในปัจจุบันมาก่อน จึงได้นิมนต์หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ซึ่งสมัยนั้นวัดนางสาวขึ้นอยู่กับมณฑลนครชัยศรี พร้อมด้วยพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในสมัยนั้นมาร่วมนั่งปลูกเสกมากมาย และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือพาสาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่สอง เหรียญหล่อพิมพ์เสมาหลวงพ่อศรีสวรรค์ วัดนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ หลวงพ่อศรีสวรรค์พระประธานประจำพระอุโบสถวัดนครสวรรค์ หรือวัดหัวเมือง สร้างมาตั้งแต่พศหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง และหลังจากที่ในหลวงรัชกาลที่ห้าได้ทรงเสด็จประพาสหัวเมืองทางเหนือ ราวปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า ก็ได้โปรดเกล้าให้หลวงพ่อครุฑ พระเกจิอาจารย์มาเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนครสวรรค์แห่งนี้ มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระอุโบสถวัดนครสวรรค์ขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ได้มีการหล่อหลอมองค์พระให้มีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าเดิมโดยสมเด็จพระสังฆราช กรมหลวงชินวรสิริวัฒน์ และได้มีพ่อค้าประชาชนได้ร่วมบริจาคทองคำ ทองเหลือง ทองแดง และโลหะเครื่องประดับต่างๆ หลังจากหล่อเทชนวนพระองค์ใหญ่แล้ว จึงนำน้ำทองมาเทหล่อวัตถุมงคลขึ้นสามแบบคือ เหรียญหล่อเสมามีหูในตัว เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมรัศมีหลังยัน เหรียญหล่อสี่เหลี่ยมรัศมีหลังเรียบ และท่านได้จัดพิธีพุทธาภิเษกซึ่งมีคณาจารย์ที่ยอดเยี่ยมแห่งยุคมาร่วมพิธีปลุกเสกเช่น หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า หลวงพ่อทองวัดเขากลบ หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ หลวงพ่อพิงวัดหาดสูงเป็นต้น เหรียญนี้เป็นเนื้อโลหะผสม ด้านหลังองค์พระคือยันพุทธม้วนโลก และณทรหดหรือณอุณาโรม และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักหมื่นขึ้นไปนั่นเอง อันดับที่หนึ่ง เหรียญหล่อพิมพ์ใบตำลึง หลวงพ่อบ่ายวัดช่องลม จังหวัดสมุทรสงคราม เหรียญหล่อรุ่นนี้จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า พระเกจิอาจารย์สายแม่กลองที่อาวุโสรองจากหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยก็คือหลวงพ่อบ่ายธรรมโชโต แห่งวัดช่องลม ตำบลบ้านปลก อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม โดยวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งลุ่มแม่น้ำแม่กลอง เป็นทั้งน้องและศิษย์ของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัย และเป็นสหธรรมิกที่สนิทสนมกันมากกับหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อม พระเกจิชื่อดังในยุคเดียวกัน ท่านได้สร้างวัตถุมงคลไว้หลายชนิด ล้วนเป็นที่นิยมและสอดแสวงหาเป็นอย่างสูง อาทิเหรียญรูปเหมือนและเครื่องรางของขลังต่างๆ แต่ที่ได้รับความนิยมก็คือเหรียญหล่อที่สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า จัดสร้างเหรียญหล่อโบราณพิมพ์ใบตำลึง ถือเป็นเหรียญหล่อรุ่นแรกของหลวงพ่อบ่าย ลักษณะเป็นเหรียญหล่อโบราณมีหูในตัว พิมพ์ประกบหน้าหลัง รูปร่างคล้ายใบตำลึง ชาวบ้านจื่อ ที่ได้รับแจกจึงเรียกว่าเหรียญใบตำลึงจนติดปาก สร้างด้วยเนื้อโลหะผสมแก่ทองเหลือง และนี่ก็คือพระลึกลับอีกรุ่นที่ถ้าไม่ใช่สายตรงไม่มีทางรู้เลย และมีโอกาสสูงมากที่จะปล่อยหลุดมือหรือภาษาพระว่าตกควายหรือโดนกินตับ เพราะพระรุ่นนี้เล่นหากันที่หลักแสนขึ้นไปนั่นเอง ครับ นั่นก็คือสิบอันดับพระลึกลับพระแปลกพระเซียนชอบกินตับ และพระหาที่มายากในชุดที่ ยี่สิบสี่ และพบกันใหม่ในชุดที่ ยี่สิบห้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผู้ดำเนินรายการด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ